ยินดีต้อนรับสู่ DriveLegacy วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ BYD Sealion 05 F รุ่นปี 2025 รถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่พร้อมจะท้าทายทุกมาตรฐานและมอบความคุ้มค่าที่แท้จริงให้กับวงการรถยนต์ไฟฟ้า เมื่อคุณเห็น Sealion 05 F ครั้งแรกสิ่งที่เตะตาคือดีไซน์ที่เรียบหรูและทันสมัย BYD ใช้แนวคิด Ocean Aesthetic ในการออกแบบมีด้านหน้าปิดสนิทแบบรถไฟฟ้าแท้ มือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวถัง และไฟท้ายแบบเส้นยาวเต็มคันขนาดตัวรถอยู่ที่ประมาณ 4,520 มิลลิเมตร กว้าง 1,860 มิลลิเมตร สูง 1,630 มิลลิเมตร พร้อมระยะฐานล้อ 2,720 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ระหว่าง 1,670 ถึง 1,780 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับรุ่นแบตเตอรี่ ใต้ตัวถัง Sealion 05 F ใช้แพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 Evo พร้อมแบตเตอรี่ Blade LFP ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและอายุการใช้งานยาวนาน มีให้เลือก 2 รุ่นหลักรุ่นเริ่มต้นมาพร้อมแบตเตอรี่ 50.05 กิโลวัตต์ชั่วโมง มอเตอร์ขนาด 140 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 190 แรงม้าวิ่งได้ไกล 430 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่นสูงสุดใช้แบตเตอรี่ 60.93 กิโลวัตต์ชั่วโมง มีกำลัง 160 กิโลวัตต์ หรือ 218 แรงม้าวิ่งได้ไกล 520 กิโลเมตร อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 7.2 ถึง 7.6 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วและลื่นไหลสำหรับรถไฟฟ้าขนาดนี้ เรื่องสมรรถนะจริงบนถนน Sealion 05 F ได้รับคำชมอย่างมากกว่าขับสบายเงียบ และให้ความรู้สึกมั่นคงโดยระดับเสียงในห้องโดยสารขณะวิ่ง 120 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่เพียง 64 เดซิเบลเทียบเท่ารถหรูหลายรุ่นช่วงล่างถูกจูนมาให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี นุ่มนวลเวลาขับในเมืองแต่ยังคงเกาะถนนได้ดีในทางโค้ง ภายในห้องโดยสารออกแบบเรียบหรูและใช้งานง่าย มาพร้อมจอเรือนไมล์ดิจิทัล 8.8 นิ้ว และจอสัมผัสกลาง 12.8 นิ้ว สำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นที่เก็บของกว้างขวาง 600 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลงจะขยายเป็น 1,460 ลิตร และยังมีช่องเก็บของด้านหน้าขนาด 110 ลิตร เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวคนทำงานในเมืองหรือสายเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย BYD ติดตั้งระบบช่วยขับ God's Eye C DiPilot 100 ที่มีเรดาร์ 5 ตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก 12 จุด และกล้อง 12 ตัวรองรับระบบช่วยขับระดับ L2 บวก เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist และ Auto Emergency Braking สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ ความคุ้มค่า Sealion 05 F เป็นรถ SUV ไฟฟ้าที่ให้ครบทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะในราคาที่เข้าถึงได้ในประเทศจีนเปิดตัวด้วยราคาประมาณ 16,000 ดอลลาร์ หรือราว 600,000 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ แน่นอนว่ารถทุกคันย่อมมีข้อจำกัด แม้ตัวเลขระยะทางวิ่งตาม CLTC จะดูดีแต่เมื่อนำมาใช้จริงบนทางหลวงที่ความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทางจะลดลงเหลือประมาณ 370 กิโลเมตร ในรุ่นแบตเตอรี่ใหญ่และถึงแม้ระบบช่วยขับจะล้ำหน้า แต่ยังไม่ถึงขั้นขับอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ผู้ขับยังต้องมีสมาธิอยู่เสมอด้านพละกำลังจัดว่าแรงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่ไม่ถึงขั้นรถสปอร์ต โดยสรุป BYD Sealion 05 EV 2025 เป็นรถไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งความสวยงาม ประสิทธิภาพการขับขี่ที่นุ่มนวลภายในกว้างขวางเทคโนโลยีจัดเต็มและราคาที่คุ้มค่าเหมาะสำหรับคนที่มองหารถ crossover ไฟฟ้าคุณภาพดีโดยไม่ต้องจ่ายในระดับรถหรู แล้วคุณล่ะถ้า BYD Sealion 05 EV เข้ามาขายในประเทศไทยคุณจะเลือกเวอร์ชันไหนรุ่น 430 กิโลเมตร หรือ 520 กิโลเมตร คอมเมนต์บอกกันได้เลยและอย่าลืมกดติดตาม DriveLegacy เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าและข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก